ส่งยังแป๊บแซดอย่างบอยเธอไม่อินเวก็ใช้แดดบอยส่งยังแป๊บแซดอย่างบอยเธอไม่รักกันจะคงต่อเขาทำเป็นหนูแซดบอย บอยหนูแป๊บแซดอย่างบอย
<laughs> อาการมันเป็นจังใดก็บอกเธอว่าคันคลิปนี้ของฉันถูกลบก็แสดงว่ามันติดลิขสิทธิ์เด้อนางก็เป็นสาวแล้วใส่ได้ย้อนแล้วล่าสุดนี่พ่อเพิ่นก็ใส่ให้นางลบผมงอกให้ผมงอกสามเส้นลกอยู่เบิดปีเบิดชาติก็บ่แล้วบอกอันนี้นี่ก็เป็นวันครอบครัวคุกอยู่นำกันเบิดมื้อเบิดเว็นอู้จะมันมีความสุขคักพอตะตกยามมื้อแลงบัดนี้น้องสาวก้อนแก้วก้อนคำนางก็รับหน้าที่เป็นแม่ครัวเองแนวกินก็บ่มีอีหยังหลายคั่วลาบงัวผัดคะน้าหมูสามชั้นแล้วก็ต้มเนื้อเปื่อยเว้ยใส่ขี้เพียอ่อนงัวเป็นแต่แซ่บคือหยังนี่ <laughs> นี่ล่ะคือเขาว่าคนเฮานี่ก็แปลกเนาะแนวกินดีๆมีบ่กินหากินขี้งัวไปทั่วแต่ก็แซ่บเด้นี่ก็พากันรวมวงกินข้าวกับครอบครัวอีกคือเก่าส่วนลูกสาวฉันก่อนแก้วก่อนคำน้อยนางก็กินนมอุ่นก่อนนอนซุมื้อแต่ก็ยังบ่ลืมที่สิมีน้ำเก๊กฮวยตั้งข้างวงคือเก่าจ้าขวดนั่นกินสองคนผัวเมียเด้นั่น <laughs> หญิงแต่พวกเธอสังเกตบ่ผ้าเขาพวกฉันน่ะแนวกินสิบ่ปานใดเด้แต่ผักย่างต่างหญ้านี่สิมีประมาณ สามสี่ ถาดพุ่นละก็แนวพากันมากินผักเบิดครอบครัวเนาะสู่บรรยากาศช่วงหัวค่ำตอนไปหาแลงนี่ก็บ่ได้หนาวปานใดเด้ก่อนนอนเฮาสิได้เปิดพัดลมพุ่นละแต่ว่าดึกๆมาก็เย็นก็หนาวมื้อนี้ก็พาก่อนแก้วก่อนค่ำน้อยไปย่างตลาดคลองโถมนั่นแนวที่นางได้หญิงไก่น้อยนั่นล่ะจะเลยถามว่าตั้งชื่อว่าจังใดตั้งชื่อว่าอีกุหลาบพะนะโอ้ย <laughs> อยู่ในวงสนทนากินข้าวก็พากันเว้านัวหัวม่วนถามถึงสารทุกข์สุขดิบของกันนี่ล่ะเวลาอันน้อยนิดแต่พวกฉันสิพากันตักตวงความสุขให้ได้เต็มที่นี่ล่ะเด้อเขาเอิ้นว่ากินข้าวอิ่มบ่เป็นก็แม่นอันนี้ล่ะนั่งกินอยู่นำครอบครัวเจ้าของกินอิหยังก็แซ่บยังวะมื้อนี้หมู่ฉันที่อยู่รุ่นเดียวกันอยู่บ้านเขาก็จัดงานศิษย์เก่าฉันก็อยากไปร่วมงานนำหมู่นำเพื่อนๆอยู่แต่ว่ามันจ่ออีหลีเพราะว่าฉันต้องเดินทางกลับบ้านวันที่สองแล้วงานมันก็จัดวันที่หนึ่งแหมหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วแม่ย่าฉันนั่งก็มาเฮ็ดงานอดิเรกแล้วคือเก่าเย็บใบตองเย็บผ้าขวัญอีกคือเก่านั่นล่ะฉันก็ถามเนาะแม่รับงานนอกสถานที่บ่มีคนถามเขามาหลายเด้คันประกาศเฮ็ดนี่บ่อึดแต่คนสิสั่งเฮ็ดเพราะว่าอีกอย่างแม่ย่าฉันนางมีฝีมือแหมแค่นางเห็นรูปภาพนางสามารถเฮ็ดได้คือเขาเป๊ะงานฝีมือต่างๆที่เกี่ยวกับใบตองอ่ะนางเฮ็ดได้เบิดเด้ฉันก็เลยบอกว่าฉันสิโฆษณาในเพจให้รับแบบทั่วราชอาณาจักรเลยฉันเลยว่าจั่งซี้นางเลยบอกว่าโอ้ยอย่ามาหาแต่งแนวให้ยากให้กูซะซุมื้อนี้กูบ่มีเวลาหายใจอยู่พะนะอันนี้ที่เฮ็ดนี่ก็เพราะว่าใจรักซื่อๆเด้นั่นแล้วมันก็บ่ค่อยมีคนเฮ็ดพร้อมแหมก็นี่ล่ะจังเป็นที่มาของการปลูกใบตองอยู่สวนหลังเฮียนไว้หลายๆหั่นนะลูกสาวฉันนางก็ได้มาจาก ติ๊กต็อก เนาะนางบอกฉันว่าแม่เราต้องเอาผ้าเจ็ดสีไปพันต้นกล้วยย่าไว้นะไม่อย่างนั้นมันจะมีนางตานีมาหักคอเราพะนะอุ๊ย <laughs> จินตนาการสูงล้ำเลิศอีหลีอีน้อยๆนี่ระหว่างฉันถ่ายคลิปให้แม่ย่าอยู่นี่เนาะก็ได้ยินเสียงอีน้อยๆก่อนแก้วก่อนค่ำฉันไห้ว่ามันหยังดอกหญิงฆ่ากันก็พอมันเล่นกันแล้วก็ยอกันแล้วก็ฆ่ากันตัวบัดนี้เครียดมาซ้อแม่ว่าพ่อเล่นแห้งเฮ็ดแห้งแต่ก็มักให้เขาเล่นให้เขาหยอกแหมนี่แหละสีสันของครอบครัวพวกฉันอุละเวงมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> มี เอฟ ซี ผู้นึงบอกเนาะยายจะบ่ต้องตั้งชื่อซ่องว่าดุจจ๋าพาแซบดอกให้ตั้งว่าดุจจ๋าพาเมาว่าซั่นเว้ยฉันสิแจ้งตำรวจจับข้อหาหมิ่นประมาท เอฟ ซี ผู้นี้ก่อนนะแต่พวกเธอเป็น เอฟ ซี ฉันมาพวกเธอเห็นจักเที่ยบ่เห็นฉันมานั่งกินเหล้าให้พวกเธอเบิ่งจักเที่ยบ่ฉันออกจะเป็นคนเรียบร้อยขนาดกลับมาบ้านฉันยังบ่กินจักเที่ยเด้อเหล้าฉันกินแต่เบียร์ หลังจากพากันอาบน้ำอาบในแล้วก็พากันมานอนหยอกกันกองกันเอเล่คือเก่าฉันก็บอกก่อนแก้วก่อนข้ามหน่อยเนาะแม่ขอถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูหน่อยได้ไหมจังใดจังสีท่านย่าขึ้นอยากอายบัดนี้หญิงบ่ยอมให้ฉันถ่ายคลิปแหม